พี่เด่นขา
จ๋าผม
ถ้ามีพนักงานแบบนี้ พี่เด่นจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ทำงานเก่งแต่ไม่ทำงานเป็นทีม
ทำงานเก่งเนี่ยไม่ทำงานเป็นทีม ไปต่อครับ เพราะว่ามันมีบาง job ที่เขาสามารถทำงานคนเดียวได้
ทำงานดีแต่ทัศนคติแย่
ไปครับ ไปไกลๆเลยครับ <laughs> ไม่เอาครับสำคัญที่สุดนะครับ มันจะช่วยให้ตัวเขาเองเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็องค์กรพัฒนาขึ้นได้
ไม่ตอบแชทนอกเวลางานและวันหยุดไม่ว่าจะมีงานด่วนแค่ไหน
พอแค่นี้ครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเราอยู่ในออนไลน์ ฉะนั้นถ้ามี urgent ต้องติดต่อได้ครับ
พนักงานผลงานดีแต่การเข้าสังคมติดลบ
ไปต่อครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเข้าสังคมเนอะถ้าเขาแบบกระอักกระอ่วนแต่ผลงานเขาดีไปต่อครับ
ไม่ทำงานนอกเหนือหน้าที่
พอแค่นี้ครับ มันต้องมีการช่วยเหลือกันบ้าง ไม่นั้นจะอยู่กับเพื่อนๆยังไง
ทำงานเก่งแต่คนในบริษัทไม่โอเค
ทำงานเก่งมากแต่คนในบริษัทไม่โอเคได้ครับ ไปต่อครับ
พูดตรง พูดแรง แต่มีเหตุผลและมีข้อมูลครบถ้วน
ไปต่อครับ
เวลามีงานเลี้ยงหรือกิจกรรมไม่เข้าร่วมเลย
โห พอแค่นี้มันต้องเข้าร่วมครับ มันต้อง blend in กัน
เลี่ยงการทำโอทีตลอด
ไปต่อครับ จริง ๆ เป็นสิทธิ์ของเขานะ ถ้าเขาไม่อยากแบบเสริมไม่อยากได้ก็ได้แล้วแต่เขาเลย